สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงไอ้เรื่อง
ไอเรื่อง
ว่าไงไอ้เรื่อง แสดงบุคลิกไอ้เรื่องให้ดูหน่อยสิ
เขามีประโยคเด็ดนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหน
อ่า
เชื่อหัวไอ้เรื่อง
เหรอ
มันต้องมีท่าไหมยาย่า
ใช่ค่ะ
ไม่ดูเขินๆนะ
ของ
อ๋อ
ปลัดยา
<laughs> ปิดกล้องไปแล้วไหมคะ
ครับผม
ไม่ค่ะของหนูจะไม่มีท่าค่ะ จะเป็นแบบ
ค่ะ
เชื่อหวยเรื่องกับแบบ
อ๋อมันใช้หน้าตาเออ
ใช้หน้าอย่างเดียวใช่
และนี่คือปลัดจิน จินนอนหนูเขาพยายามบอกผมแล้ว
จิน
ผมก็ไม่ได้พูดอะไรผิด
โอ้
ก่อนเข้ามาตกลงปลัดจิ้นหรือจินเขาบอกจินพี่นอนหนู คิดอะไรอยู่
ใช่ครับผม ไม่เพราะว่าตั้งแต่เปิดกล้องมามีคนเรียกผิดเยอะมาก
ถึงนักแสดงด้วยกันเหรอ
มันจะเปลี่ยนสถานะ ชื่อจินตวัฒน์ครับ
จินตวัฒน์
ชื่อเล่นชื่อจิน
อ๋อ
ไอเรื่องก็เข้าใจนะ
ครับ
ปอทฤษฎีเนี่ยนะฮะในประเทศไทยมีเขาคนเดียวที่รับบทนี้ได้ฮะ
ค่ะ
คือบทแบบหล่อบ้านนอกอ่ะ แสดงความยินดีด้วยพอ
ขอบคุณครับ
ใช่เรื่องที่เราเขาเล่นเป็นผู้ใหญ่บ้านเรื่องนี้เล่นเป็นประหลัด
นั่นแหละฮะ
แล้วเล่นได้ดีมากด้วยค่ะ
เออเล่นได้ดีมะ
เล่นดีใช่ไหมฮะ
เล่นดีมากค่ะ
เรื่องนี้เป็นผู้ใหญ่เป็นกับเป็นอะไรนะปลัดใช่ไหมฮะ
ประหลัดครับเป็นประหลัดครับผมเป็นประหลัดอำเภอครับ
ประหลัด
เป็นปลัดอำเภอแล้วในเรื่องจะเป็น ดูฉลาดไหม
โอ้
ฮะ
ในบทละคร
<laughs> ฉลาดค่ะ เป็นปลัดที่เข้ามาเพื่อที่จะพัฒนาหมู่บ้าน
ค่ะ
นี่ไง
ใช่ค่ะ ก็จะแบบพยายามสอน คนในหมู่บ้านว่าต้องใช้ชีวิตแบบนี้จะดีกว่านะ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆคือเป็นประหลัดคนเดียวที่เข้ามาในหมู่บ้านแบบ
ที่มีเรื่องงมงาย
ที่
ที่
ไม่
ที่
ไม่เต็มใช่
เต็มบาทหมู่บ้าน อะไรก็ไม่รู้หมู่บ้านประหลาดประหลาดมีแต่คนแบบ
หัวไม่
ไม่เต็มบาทอยู่กันนะฮะ
อ๋อ
ดอนล้อมแรดอย่างเงี้ยเหรอ
ผมรู้สึกจะเป็น
ทำไมถึงชื่อดอนล้อมแรดอ่ะ
มาแล้วครับ
ฮะ
ดูตัวเองแล้วก่อนแล้วนี่เต็มไหม
ไม่ ยกตัวอย่างที่มันเป็นยังไงไม่เต็มบาท
คือตามบทตามบทตามบทครับ
เออ
ตามบท
ฮะ
ดูจาก
ทำไมถึงแบบเหมือนถูกแกล้งตลอดเลยอ่ะ
จากนักแสดง
เรื่องนี้แบบว่าที่บทบาทคือโดนกระทำอย่างเดียวครับผม
แล้วคือสู้ไม่ได้เลยสู้อีเรื่องไม่ได้เลยใช่ไหมในเรื่อง
เต็มที่ค่ะ ไม่ได้ค่ะ คือ จะโดนกระทำเยอะที่สุดในเรื่องนี้ค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่า ตัวไอ้เรืองค่ะ ไม่ชอบให้คนมาแบบมีอำนาจมากกว่าเขา
อืม
ก็เลยจะพยายามทำอะไรก็ตามที่จะทำให้เขากลัวแล้วก็อยากกลับไปกรุงเทพ
อืม
คือคุมหมู่บ้านอยู่
ก็อารมณ์ประมาณเป็น
ใช่ค่ะ
ขาโจอยู่ในพื้นที่แล้วเราเป็นคนใหม่เข้าไปจะไปล้ำเส้นเขาเขาก็ไม่ยอมครับผม
เป็นขาใหญ่ว่างั้นเถอะ
เป็นขาใหญ่เป็นขาใหญ่อยู่ที่นั่น
ไม่ใช่ขาใหญ่นะคะ แต่เป็นขาใหญ่
เป็นโจเป็นโจ
เป็นโจเป็นโจ
คุมหมู่บ้านอยู่
มุกนี้หนูพยายามเล่นหลายครั้งแล้วนะคะ ไม่สำเร็จ
ไม่ผ่านสักที
เป็นโจของหมู่บ้านบ้าๆบอๆ
ครับผม
<laughs> มี
ว่าบอกจริงๆฮะแต่ละคน
อยากรู้มีใครอยู่ในหมู่บ้านบ้าง
ก็ดูสิครับเนี่ยฮะแจ็คแฟนฉันหมอกล้องอย่างเงี้ยครับ แล้วก็
ได้ข่าวว่าชื่อก็ฮาแล้วเหรอ
พี่โมด
อ่า
ใช่ครับมีโมดนะครับแล้วก็
แค่ มีพี่ปุ้ยพะอูน
พี่หนุ่มสันติสุข พี่ปุ๋ยพระอูนพี่แหม่มพิจลาพี่จอยชวนชื่นคือ พี่ท็อปดานีนุชคือแต่ละคนก็คือแบบว่า
พี่ท็อปดู
แต่
เขาเต็มๆกันทั้งนั้นนะฮะ
แค่เห็นหน้าก็ขำแล้วค่ะ
จริง
ดูดิครับจะแค่นี่คือฉาก
ทำไม
โอ้โห
เต้นเฉยๆนะ
นี่คือทุกคนเต็มที่ทุกฉาก
จ
โห
อันนี้ฉากเต้นกันเหรอฮะ
อ่า
ชัก
ไหนลองที่คู่เนี้ยเต้นแบบเนี้ย
ฉากแต่ง
เป็นอย่างเงี้ยอ่ะ
นี่เราเป็นนักแสดงใช่ไหม
ผมไม่ได้จริงๆครับผม
ได้ฮะไม่เป็นไรฮะผมขออนุญาต
ได้ได้อ่ะ ให้ยาย่านำนี่ไงยาย่าได้แล้ว
นี่ยาย่าเริ่มแล้วเอาประหลัด
ผมเกรงใจเครื่องแบบอะครับผม
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรผมขออนุญาตได้ฮะ
เพราะว่าพี่หมอกล้องเป็นอาจารย์หนูค่ะ
เอาเลยฮะ
อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าถ้าจะเต้นฮาฮาต้องทำยังไงนะคะ
อือฮึ
ทำไง
พี่ปอ
ต้องทำยังไง
ทำยังไง
ทำไงอ่ะ
ทำยังไง
ทำยังไงทำยังไง
อันนี้คือเขาบอกว่าอันนี้คือท่าฮา
อือหือ
อ้าวประหลัดฮะ
ปาก
ครับผม
ฮ่าฮ่าฮะ
Yeah.
นิดนึงนิดนึง
สักท่าหนึ่งนะฮะผมก็
ราคา
โทษอะ ทำอะไรเอาให้สุด
ผมเกรงใจชุดจริงๆพี่ยุทธครับผม
ๆฮะ
มาให้เกียรติเครื่อง
อย่างนั้นเหรอ
โอ๊ย
แบบ
แต่พี่ปอคะในเรื่องตอนที่เราถ่ายพี่ปออึดอัดมากเลยค่ะเพราะว่าต้องเรียบร้อยแบบ
ทำไม
อืม
ทำอะไรดื้อๆซนๆไม่ได้ค่ะแบบตอนที่เห็นคนอื่นหนูเห็นแววตาพี่ปอเลยค่ะ
โอ้โห
โอ๊ยอยากทำจังเลยอยากทำจัง
ทีมงานฮะยังมีเวลาเหลืออีก3 นาที ไปเอาเสื้อมา
เอาเปลี่ยนชุดเลยเหรอคะ
ไปเอาเสื้อคลุมมา เอาของพี่มาเนาะ
นี่ค่ะยืมของหนูก็ได้
อ่า พี่คน
เอามา
โอ้
แล้วคลุมไว้ระหว่างเปลี่ยนเสื้อ
ชอบรายการเรื่องเล่าเช้านี้บันเทิงจริงๆ
แต่เรื่องนี้เนี่ยน้องยาย่าพลิกบทบาทก่อนหน้านี้เคยเล่นบทแก่นๆเนี่ยเคย
ไปดูต้องแบบว่าได้อะ
ใช่ไหมฮะแต่
ใช่
บทนี้มันต่างยังไง
อืม เขาจะ ดื้อแล้วก็แสบแบบเงียบๆอะค่ะ คือจะเท่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วก็จะนิ่งเป็นผู้ชายมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
อ๋อเป็นผู้ชายมากขึ้น
ใช่
ไม่เคยรับบทอย่างนี้มาก่อน
ไม่เคยค่ะ
ยากไหม
ยากโอ้ยากมากเลยค่ะ
ยากตรงบุคลิกใช่ไหม
ยิ่ง ใช่ค่ะเราต้องนิ่งแต่แบบ เป็นคนที่ค่อนข้าง ซับซ้อนในอารมณ์ค่ะคือแบบไม่ได้เป็นผู้ชายเต็มที่แต่ก็ไม่อยากทำตัวเป็นผู้หญิงแต่ก็ยังแบบอยากมีความรักอยากทำนู่นทำนี่ที่เหมือนผู้หญิงแต่ไม่ทำเพราะว่าเขาต้องทำให้ตัวเองดูแข็งแกร่ง
ค่ะ อ๋อมันแข็งนอกอ่อนในอย่าง
อ๋อ
ใช่
นี้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ยากเพราะฉะนั้นเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะท่านผู้ชมฮะบทหนึ่งก็เป็นลักษณะนางฟ้าทำแบบน่ารักสวยๆสวยๆยิ้มสวยๆ
ใช่ อยู่เฉยๆได้เลยอ่ะสวยๆได้เลย
เอากล้องจับ กล้องจับ
โอ้
ดูฮะสวยๆ ดูฮะ
พี่ปอ
อ้าวมาถึงแบบน่ารักแก่นๆแต่ไม่ใช่ไอเรืองนะ แบบเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งคิโค
ที่โขด้วย
นะ และหน้าไอเรืองดู
โอ้ย เก่งอ่ะได้ทุกอย่างจริงๆเอาประหลัดบ้างไหมคะ
นี่ไง นี่ฮะ และประหลัดเหมือนกันเลยนะ
ประหลัดบ้าง
หน้าเด็ก
โอ้โห
ทำไม่ได้แล้ว
ๆกรุณาซูมเข้ามา
ฆ่ากันทันที
นี่เขาเข้ามาในวงการทีหลัง
ครับผม
เสียชื่อพี่มากเลยนะ
โอเคครับผม
อ้าวหน้าเด็กๆน่ารักน่ารักทะเลทะเล
น่ารักมากเลยค่ะพี่ปอ
นะฮะ
โอ้ให้กำลังใจเลย
ครับ
เอาหน้าแก่นๆ
อันนี้คือของเดียว
หน้าแบบดาวร้าย
อันนี้มันดาราโบราณนะ
<laughs>
ดาราโบราณ
อ่ะเดี๋ยวย่าอยากเห็นพี่ปอเขาทำไงตอนนี้เขาทำได้เต็มที่ละ เขาไม่ได้อยู่ในเครื่องแบบอะไรทั้งสิ้นละเอาเสื้อพี่คลุมมาแล้วทำอะไร
เนี่ยเห็นพี่ปอทำอะไรคะ
ตึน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 
อ่ะเต้นเต้น
เอาเลยฮะตามสบาย
เราอยากให้เต้นนะครับผม
ฮะ
จริงๆนะท่าที่หมอกล้องสอนเอาไว้
คือ
ให้เต้นอย่างนี้ครับ
อ๋อ อันนี้คือท่าอะไรคะ
ท่าดีใจ
อ๋อเอาอีกทีสิคะ
นี่ปอดูเกร็งๆอ่ะ มาทางนี้
คือผมไม่ได้เตรียมใจมารับเรื่องพวกนี้ครับพี่ชุดวันนี้
นี่คือรายการอะไรฮะ
เรื่อง
เคยมาครั้งนี้ครั้งที่3ใช่ไหม
โอ้โหครับผม
ยังไม่รู้อีกเหรอว่าจะเกิดอะไรขึ้น
นี่เหงื่อผมแตกหมดแล้วครับเนี่ย
ธรรมชาติของปอเลยอ่ะ
ซึ่งปกติผมไม่ใช่คนเขินอายขนาดนี้ฮะ
เพิ่งเห็นพี่ปอเขินวัน
นี่มียาย่าอยู่เป็นเพื่อน
ย่า
นี้ค่ะ
อ๋อ
อ้าวปอถอยนิดนึง
ครับ
แล้วตามองย่าเต็มที่จัดมา
ยาย่า
สดๆแล้วเดี๋ยวปอจะเด้งแบบเดียวกัน
เอาเลย ที่หมอกล้องสอนอ่ะ
ผมต้องทำท่าอย่างนี้เลยครับ เขาจะถอดเราออกจากเรื่องต่อไป
อ๋อได้นี่ไง
แค่นี้ก็อยากดูละครแล้วอ่ะ
นะฮะดาวเรืองผมไม่แน่ใจว่าสร้างเป็นละครเป็นครั้งที่เท่าไหร่แต่ภาคนี้เนี่ยคุณกฤษใช่ไหมกำกับ
ค่ะ
ใช่พี่หนุ่ม
ครับพี่หนุ่มกฤษกำกับ
ใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ครับ
น่าดูมากเพราะกำกับก่อนหน้านี้รู้สึกจะเป็นเงือกใช่ไหม
ใช่ครับ
มีหลายเรื่องเลย
คนติดกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยแล้วก็มากำกับละครแนวนี้น่ารักน่ารักถ่ายมานานกี่เดือน
15 เดือนค่ะ
15 เดือนครับ
ปีกว่า
ปีนึงเลยเหรอ
ทำไมนานมากเลยคะ
ก็ต้องปรับบุคลิก
เพราะว่าโอ้ย
คือจริงมันเป็นการแสดงด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศที่มันไม่ค่อยแบบเอื้อสักเท่าไหร่เพราะมันเป็นละครต้องถ่ายแบบกลางแจ้งตลอดไงครับ
นักแสดง
ค่ะ
จริงๆในเรื่องเนี่ยโครงเรื่องก็คือเป็นหมู่บ้าน ลักษณะดอนล้อมแรดนี่ใช่ไหม
ดอนล้อมแรดครับ
คนจะ แอ๊บอะไรประมาณนั้นใช่ไหม
ก็บ้าๆบอๆครับผม
อาบ้าบ้าบอ
มีทุกประเภทเลยค่ะว่า
เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วไอเรื่องอยู่ประเภทไหน
หนูว่าทำธรรมดาที่สุดแล้วค่ะ
ทำอะไรที่สุดในหมู่บ้าน
คือเป็นปกติที่สุดแล้ว
เป็นปกติที่สุด
ที่เหลือนี่ไม่ปกติหมด
ก็ดูสิครับมัน
ดูจากคนเล่น
ก็คือเป็นหมู่บ้านที่รู้จักกันหมดแล้วคือก็ทำอะไรอย่างที่ตัวอยากทำตามใจตัวเองหมดครับ
ค่ะ
แล้วปลัดนี่ก็จะพยายามเข้ามาพัฒนาหมู่บ้านให้กลายเป็นคนปกติ
เขามาเปลี่ยนความคิดให้เขาแบบว่าอย่ามองข้ามสิ่งที่มันผิด
ค่ะ
บางทีก็จะเพิกเฉยในสิ่งที่แบบมันผิดก็ปล่อยให้มันผิดไป
อืม
ไม่คิดที่จะมาเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงแรกก็ต้องมาเจอกับไอ้เรื่อง
ต้อง
ซึ่งเป็นขาใหญ่ในพื้นที่
มาขอเขาทำก่อนเขาจะให้เราทำไหมเขาก็ไม่ยอมให้เราทำเพราะเราไปทับเส้นเขา
อ๋อ ค่ะ
แล้วคุณไม่รู้จริงๆเหรอไอ้เรื่องเป็นผู้หญิงอ่ะ
ตอนแรกไม่รู้
ค่ะ
จริงๆไม่รู้เหรอ
เพราะว่าหนูหล่อมากเลยใช่ไหมคะพี่
ก็ไอ้เรืองอะครับไอ้เรืองใครจะคิดว่าจะเป็นผู้หญิงไอ้เรืองเป็นขาใหญ่หมู่บ้านทุกคนกลัวหมด
ค่ะต้องฝาก คุณผู้ชมนะออกอากาศวันนี้วันแรกด้วย
วันนี้วันแรกเลย
ครับผม
อ้าวให้ไอ้เรืองฝากก็แล้วกันฝากในชะตาไอ้เรืองนะ
ฝากให้หนึ่ง ค่ะ
ชะตาไอ้เรือง
อย่าลืมดูนะตรงนี้
ไอ้เหลืองสิ
อย่าลืมดูนะคะ วันนี้จะ on air วันแรกค่ะฮาแน่นอนมันมากเชื่อหวยเรื่องเหอะ
และขอฝากด้วยนะฮะสำหรับปลัดจิน
ครับผม
ต้องตั้งสติเลยนะเนี่ย
และดาวเรือง ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หลังข่าวนะฮะวันนี้ขอบคุณมากสนุกสนานนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ